สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชม วันนี้ จะมาทำ ลูกโป่งเป็น รูปหมีที่ติดค้างไว้ที่เคยโพสต์ไปว่าใครอยากดูวิธีทำอยากรู้วิธีทำอยากเห็นวิธีทำ เดี๋ยววันนี้จะลองทำให้ดู ใช้ลูกโป่งน่าจะ สี่ห้าห้าเส้นนี่แหละ ใช้นี่สูบจริงๆเครื่องสูบก็มีแต่กลัวเสียงดัง เสียงมันดังนิดนึงกลัวหลานตื่น ไปใช้ที่สูบแบบนี้ ครับ ก็คือทำหัวหัวหมีหน้า เริ่มจากหน้ามันก่อนก็ อย่างนี้ครับ ทำเร็วๆ ให้ได้ประมาณนี้ครับแล้วบิดรวมกัน นี่ ลงมานี่เลยครับ เซฟ อาจจะไม่ชัดเจนจะไม่ ทำช้า ก็เวลาจะจะเยอะไปครับ ทิ้งไว้แค่นี้ก่อน แล้วตัวนี้จะทำหูสีดำจะทำหู หูหมี ไม่รู้ใหญ่ไปหรือเปล่า ประมาณประมาณเอาไม่ได้ไม่ได้วัดให้เท่ากันเท่าไหร่ เอาแค่ประมาณให้มัน ใกล้เคียงกัน โอ้ ขาหลุดอีก ใช้ได้ไหมนี่ ไม่ได้ก็ใกล้เคียงนะครับ ใหญ่กว่ากันไหม แล้วใส่ไปตรงนี้เลย เอาผักตรงนี้เข้ามาครับ เนี่ยถ้าทำแล้วมันทำโชว์ไปทีละขั้นตอนไม่ได้ ขึ้นมาเป็นจมูกเลย ได้แล้วครับหัวกับหู อันนี้คือหัวกับหู ส่วนนี้จะเป็นตรงลูกตา อันนี้เดี๋ยวเอาสีดำทำ เป็นจมูก ใช้เมจิกสีดำ เมจิกสีดำระบายจมูกไปเลยดำๆไปเลย เพื่อความรวดเร็ว ง่าย จมูกสีดำ สีก็เริ่มจาง อันนี้ ได้หัว เหลือลูกตาเหลือตัว ไม่ได้คิดเองนะครับเนี่ยครับก็คือดูจากตัวอย่างดูตัวอย่างจาก คลิปของ ต่างประเทศเขา เขาเก่งเขาออกแบบมาเราก็ทำตามเขาก๊อปปี้ นี่ได้แล้ว ทีนี้เหลือลูกตาลูกตาลูกตา อันนี้ไว้ทำแขนนะ ค่อยๆชมไป ผมอาจจะอธิบายไม่เก่ง แต่ก็อยากทำให้เพื่อนๆดูให้ เอฟ ซี ดูที่เคยสัญญาไว้ว่าจะทำให้ดู ที่เคยโพสต์ไปไม่ใช่สัญญาโพสต์ไปว่าใครอยาก อยากเห็นวิธีทำอยาก ก็เลย มาทำให้ดูกันครับมาทำให้ชมกันครับ นี่ มัดไว้ นี่คือลูกตาหมี โตกันหน่อยหนึ่ง ใส่เข้าไปตรงนี้เลยครับ เวลาทำก็จะหน้าเกหน้าตาเหยเกไปด้วย <laughs> นี่ครับ มาแล้วลูกตาหมี เอาละครับมาแล้วครับมาแล้วครับ อันนี้พักไว้ก่อนพักไว้ก่อน ทำขาทำขา ไม่พอ ลมไม่พอ จะออกนอกเฟรมอยู่เรื่อยเลย <laughs> อ่า โอ้โหสิบกว่านาทีเลยนะเนี่ย สิบกว่านาทีเลยครับ อืม จะบอกว่าถ้าใครมีความสามารถทำได้ก็ยึดเป็นอาชีพได้เลยนะครับ <laughs> ใครมีความจำดีดูของเพื่อนแล้วจำได้แล้วก็ไปทำตามได้มันก็ นี่ครับ เมื่อกี้ไปหยิบอันนี้ <laughs> นี่ก็ ง่ายๆเลยแขนเขาก็อันนี้มาอย่างนี้เลยนี่เหมือนแล้ว นี่ครับ หมีแพนด้า สิบ จัดระเบียบเขานิดหน่อย มาแล้วครับนี่ครับ หมีแพนด้าหมีแพนด้า ใช้ลูกโป่งสีดำ สองใบสีขาวสองใบเป็นสี่ใบ เป็นหมีแพนด้านะครับขอบคุณครับที่รับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่จะให้ มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปครับใครอยากดู อะไรเดี๋ยวจะหามาให้ดู จะไปดูของเพื่อนๆที่เขาทำไว้แล้วก็จะมาทำตามให้ดูนะครับขอบคุณครับ